ผมจะไปเปิดซิง
เฮ้ย
มิสมอเตอร์โชว์ปี สองพันสิบเก้า ครับผม เราจะไปล้วงลึก
เฮ้ย
แล้วก็สุดๆอะลึกสุดๆเลยง่าย
ลึกจริงเปล่าล้วงได้จริงเปล่าล้วงได้จริงเปล่า
โอ้โห แน่นอนครับผมวันนี้คือป๊าบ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 ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
อ่าพูดเองนะ เออ
สิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไวกว่ากูอีกวะ
เฮ้ย
ชุดวิดีโอที่คุณจะได้รับชมต่อไปนี้ เกิดจากกมลสันดานส่วนตัวของผม ที่อยากรู้อยากเห็นไปซะทุกเรื่อง จนหล่อหลอมให้ผมกลายเป็นคนชอบเสือกโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จ๊ะเอ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Ophaphoom Channel นะครับอยู่กับพวกเรา
คน
คนชอบเสือก คนชอบเสือก เป็นไงครับทุกคนวันนี้นะครับผมรายการคนชอบเสือกของเรานะมาอยู่ที่คาเฟ่ครัวกลางนา
อืม
แต่แต่เราไม่ได้มารีวิวครัวกลางนานะครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูบรรยากาศกันแต่เป็นจุดเปิดของเราไง
ใช่ ต้อง
ที่นี่เนี่ยบรรยากาศสวยมากคำว่ากลางรู้ไหมกลางไงไม่ใช่กลางนะ
อ่ะ
ไม่ใช่ตรงจุดศูนย์กลางแต่เขามาถึงกลางปีกเว้ยตอนแรกธุรกิจของเขาเนี่ยเริ่มจากเล็กๆแล้วขยายสาขาเป็นอาณาจักรของเขากลางแบบโคตรใหญ่เดี๋ยวบินโดรนให้ดูบุ๊บขึ้นไปเลยอย่างนี้นะโอ้โหสุดยอดแต่วันนี้ครับผม
อ่ะ ใช่ อ่ะ
เรื่องเรื่องราวที่เราสองคนจะไปเสือก
ใช่
คือเรื่องผู้หญิงไง
อ้าวบ้าผู้หญิงแล้วเนี่ยเราอะ
ประเด็น ประประเด็นมันมีอยู่ว่า
ว่า
ชีวิตเราสองคนไง
อ่ะ
แฟนก็ไม่มี
อ่ะ
อยู่เป็น single mom
single mom เลยไม่มี
ต้องเลี้ยงลูกกระโปงอยู่สองคน
อ๋อ
<laughs> ก็คือไม่มีแฟน
เออ
แล้วเราก็ทัก direct ไปหาผู้หญิงเยอะแยะใช่ไหม
ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด คน
ตอบกลับมาคน
หนึ่งคนเท่านั้น
แต่เป็นความโชคดีมากครับทุกคนคนที่ตอบกลับมาเป็น Miss Motor Show ปี
นะ
สองพันสิบเก้าครับผม
สิบเก้าอืม
วันนี้เราก็เลยอยากจะรู้ไงว่าผู้หญิงจริงๆแล้วเนี่ยเขามีสเปคยังไงวะเราจะไปล้วงลึก
เฮ้ย
แล้วก็เรียกว่าผมวันนี้เลยพูดง่ายๆผมจะไปเปิดซิง
เฮ้ย
Miss Motor Show ปี สองพันสิบเก้า ครับผม
อู้มา
อ่าจะเป็นยังไงนะแล้ววันนี้เขาเป็น Miss Motor Show ใช่ไหมสิ่งที่เขาชอบอ่ะต้องเป็นยานยนต์แน่นอน
อ่ะ ไง
รถหรูๆปอร์เช่พอร์ชคาเยนแลมโบกินี่โอ้โห ด้วยความเร็วอ่ะเขาชอบแน่นอนแล้ววันนี้เราก็ถามไปไงว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณมารายการรายการเล็กๆคนชอบเสือกของเราช่อง
อ่ะ คนชอบเสือกนะ อืม
Ophaphoom Channel นะเพิ่งเริ่มต้นอะไรแบบนี้เนี่ย
อืม
คุณต้องการให้เราพาไปที่ไหนจะไปกินอาหารหรือว่าจะไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงไหมเพื่อเพื่อให้เราสัมภาษณ์ล้วงลึกถึงแบบโอ้โหสุดๆอะลึกสุดๆเลยง่าย
อืม ลึกจริงเปล่าล้วงได้จริงเปล่าล้วงได้จริงเปล่า
โอ้โห แน่นอนครับผมวันนี้คือเขาบอกแล้วมารายการนี้ล้วงได้เต็มที่ทุกอย่างล้วงได้เลยฮะ
อ่าพูดเองนะ อ่ะ จริงป่ะเออเดี๋ยวผมไปก่อนนะ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนเอาให้เอาให้เสร็จก่อน
เอาละ
เราก็พยายามลงทุนเว้ยควักเงินที่มีอยู่สองร้อยสิบบาทเนี่ย <laughs> จ้างเขามา
อ่ะ อ่ะ
วันนี้แล้วเขาก็ request มารถหรูไม่ต้อง
อืม
หนูนั่งบ่อยแล้ว
เออ
วันนี้เขาอยากโยกให้แรงที่สุด แบบธรรมชาติอ่ะมีไหมพี่แบบเฟอร์รารี่เราก็เลยจัดให้เลยเว้ย
อ่าเออ อ่ะ
อ่ะเราพามาขี่เฟอร์รารี่หนึ่งร้อยแรงย่า
อ่ะ
ที่
เท่ากับหนึ่งแรงม้า
ที่อำเภอสองพี่น้องนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าว่าการโยกของมิสมอเตอร์โชว์เนี่ยป๊าบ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 จะโยกได้แรงแล้วสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวไปดูเลยดีกว่าไป
อ่ะ ไป
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็มานี่ เรามาเจอน้องเรแล้วนะครับผมโอเคเป็นไงบ้างน้องเร ม้าของพี่มันชอบเต้นว่ะเฮ้ยเราลงจากม้าดีกว่าไหมวะเฮ้ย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  ม้ามันสายเต้นว่ะสายย่อสายย่อไอ้เหี้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว เข้าตูดกูเนี่ยมึงอะ ลงโอเคหยุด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 อ่าหยุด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  หยุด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  อ่ะโอเคโอเค โอเค นี่เอาลงลงก่อนมึงลงก่อนเลยมึงลงก่อนเลยโอ้โห
เออ เฮ้ยผม ใครลงก่อน โอ้ย
โอเค
เหนื่อย อะไรกันเนี่ย
เรียบร้อยครับทุกคนหมายถึงผมเนี่ยไอ้แมนมึงทำอะไรกูเนี่ย
เอ้ย โอ้ยสบายตัว
อ่านี่ครับทุกคนมานี่เลยเป็นไงบ้างคะน้องเร
ดีค่ะ
อ่ะนี่ก็คือน้องเรนะครับผมมิสมอเตอร์โชว์ด้วย
เออเอ๊ะ
ที่อยากจะถามว่าอ่ะตอนแรกพวกแบบมิสมอเตอร์โชว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมแมน
อืม
อืม
เขาจะชอบพวกขี่รถซิ่งซิ่งซุปเปอร์คาร์ใช่ไหม
อ่ะ ใช่
อืม
วันนี้เป็นไงเราพามาขี่นี่เฟอร์รารี่นะ
เฟอร์รารี่พลังงานหญ้า
เฟอร์รารี่
พลังงานหนึ่งร้อยแรงย่า
หนึ่งร้อยแรงหญ้าหนึ่งหนึ่งแรงม้าหนึ่งร้อยแรงหญ้า
พี่อยากจะถามว่าน้องเรเนี่ย โยกม้ากับที่เคยโยกเนี่ยอันไหนสนุกกว่ากัน
โยกม้าสิคะ
จริงเปล่าจริงเปล่า
โยกม้า โยกอะไรอย่าถาม
แล้วปกติโยกอะไรปกติโยกอะไรอยู่
โยกแบบโยกเต้นอะไรอย่างงี
เต้นตืดๆเมื่อ้กี้ม้า
เต้นเต้น
ไปเกือบไม่ทันล่ะ
เมื่อกี้ม้าเราก็เต้นนะ ไอแมนชอบอยู่บนอยู่ล่าง
โอ้โหอยู่บนเด็
เราต้องอยู่บนเราขี่ม้าเราอยู่บนอยู่ล่างไม่ได้นะโอเคตอนนี้มันร้อนมากเลยร้อนไหม
ใช่อยู่บนหลัง เออ
ร้อนค่ะ
เหนื่อยไหม
เนี่ย
สนุกไหม
สนุก
แต่เดี๋ยวพี่พาน้องเรไปเปิดซิงต่อได้ใช่ไหมล่ะ
อ่า
อ่ะเดี๋ยวไปเปิดซิงกันที่เย็นๆดีกว่านะตรงนี้ร้อนเหงื่อมันออกง่ามดากมันไม่ไหวแล้วโอเค
ลงไปกันดีกว่า
เดี๋ยว เดี๋ยวไปเจอที่คาเฟ่เลยครับผมไป
อ่ะไป
เอาเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็วาร์ปมาอยู่ที่ครัวกลางนานะครับผมนี่แนะนำตัวกันเลยดีกว่าน้องเรให้ทุกคนได้รู้จักคุณเลยว่าที่คุณโยกอยู่บนม้าเมื่อกี้เนี่ยคุณชื่ออะไรยังไงบ้างบอกเขาไปเลย
โอ้สวัสดีครับผมชื่อแมนนะครับ
อ่ะ
ไม่ใช่
แม่
แย่งพูด
มึง ไม่ใช่มึง
เอาเหรอไม่อยากรู้จักผมเหรอ
กูไม่อยากรู้จักกูอยากรู้จักน้องเขา
เอาเหรอ
เป็นใครอะไรยังไงอ่าน้องเร
อ๋อ
สวัสดีค่ะ เรค่ะ แค่นั้นแหละ
ชื่อจริงอะไรบ้างบอกบ้าง
อ๋อ
เออ
เรค่ะ พัทราพรเกตแก้วค่ะ
สิ่งที่ต้องเปลี่ยนเลยนะพี่แนะนำ
อ่ะ
อะไรชื่อ
นามสกุล
ทำไมอ่ะ
ชื่อเรอะไรนะ
ภัทราพร
พัทราพรเกตแก้ว
เรภัทราพรชิตาพันธ์ดูฟังดูดีนะ
ไม่เข้าไม่เข้า
ต้องอะไร
เลภัทราพรแสงรัตนทองคำ
โอ๊ย
มึงดูมืดมัวมากพอเป็นมึงปุ๊บมืดมัวเลย
ทำไมอ่ะไม่มีอนาคตอ่ะ
พอพอพอ นี่คือน้องเรนะครับผมเป็นอะไรนะเป็นมิส
เป็นอ่ารองมิสมอเตอร์โชว์ปีสองพันสิบเก้าค่ะ
อ๋อรอง รองมิสมอเตอร์โชว์สองพันสิบเก้าเลยนะเอาจริงๆพี่ทักแบบคนไปเยอะมากอ่ะจริงๆสองพี่สองคนคือแม่งหาใครไม่ได้แล้ว
พันห้าร้อยห้าพันห้าร้อยสิบแปดคน
เออ
<laughs> ทักไปเยอะมากเพราะ
ตอบแชทแทบไม่ทันเลยใช่ไหมหรือไง
ไม่มีใครตอบเลยมีแต่น้องคนเดียวที่ยอมมารายการของพี่คนชอบเสือกไง
อ๋อ อืม ค่ะ
แล้วก็ให้พี่มาเปิดซิงที่นี่เลยโอ้โหยอดเปิดซิงหัวใจ
เฮ้ย อ๋อ
เปิดซิงหัวใจทุกคนอย่าเข้าใจผิดดิเรามาเปิดเผยครั้งแรกที่นี่ไง
อ๋อ
เปิดซิงคือครั้งแรกใช่ไหมล่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
ครั้งแรกเลยเขาจะมาเปิดเผยไม่เคยไปที่ไหนใช่ไหม
อ่า
ใช่ค่ะ
อ่าเอาเลยเข้าสู่ประเด็นสำคัญเลยมีแฟนหรือยังจ๊ะ
อ่า
ไม่มีตอนนี้โสดโสดมา
โอ้ยทุกคน
ก
ทุกคนครับโสดด้วย อายุเท่าไหร่นะ
อายุ ยี่สิบสองค่ะ
อ่าไม่ติดคุกแล้ว
เออ
แต่พี่ว่าอายุยี่สิบสองเนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้างแหละถามจริงๆ
อืม
ผ่านผู้ชายมาแล้วกี่คน
เป็นล้านอะเป็นล้านอะ
เฮ้ย
มาเจ้า
เฮ้ย
เดินผ่านเป็นล้านแต่เกิดมาคิดดูสิว่าเดินผ่านไปที่ไหนมาบ้าง
เออ เออยี่สิบสองปีนะ
เออไอเราก็คิดมากไงผ่านมา
โอ้ย
อืม
เป็นล้านนี่กูไม่อยากจะคิดภาพเลยญี่ปุ่น
เออ เฮ้ย
ยุ่น
โอ้ยพี่ปอนพูดถึงอะไรอะครับ
ญี่ปุ่นไง
ผมไม่รู้เรื่องเลยฮะ
อ่าแล้วนี่คืออะไรนะผ่านผู้ชายมาเป็นล้านคือผ่านเข้ามาในชีวิตเดินผ่านไปไหนก็ต้องเจออยู่แล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะ มึงล้ำว่ะมึง
อืมคิด
เออ
ล้ำว่ะ
ลึกคิด
เป็น
มึงล้ำ
ลึก
คนฉลาดเนี่ย
ว่ะ เออ
ครั้งแรกตอนอายุเท่าไหร่
สิบห้า
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมไวกว่ากูอีกวะ
เฮ้ย
นี่ไปถึงสิบห้าเคยแอบชอบผู้ชายคนนึงตอนสมัยเรียนมัธยม
เออ
ลง puppy love puppy love
เนี่ยน้องก็พูดอย่างนี้พี่ก็คิดเยอะครั้งแรกสิบห้าอยากรู้ว่าผู้หญิงสวยๆแบบระดับแบบรองมิสมอเตอร์โชว์เนี่ยนะ
เอ้ยมิสมอเตอร์โชว์เลย
รองมิสมอเตอร์โชว์ปีสองพันสิบเก้า
อ๋อรอง เออเขาชอบผู้ชายอะไรยังไงเหรอแบบอ่าเล็กๆสั้นๆหรือว่าใหญ่ๆ
อืม
ไม่ใช่สเปคสเปคสเปคไง
อะไร สเปคยังไงชอบสเปคผู้ไหน
ชอบผู้ชายสูงสูงยาวๆ
เฮ้ย
ใหญ่
เฮ้ยเฮ้ย
ผมก็ร้อยแปดสิบกว่านะครับ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยติดนะติดนะติดอยู่นะพูดถึงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอา
ใจเย็นค่ะใจเย็นคือหมายถึงว่าตัวสูงตัวใหญ่เพราะว่าเลนก็สูงร้อยเจ็ดสิบกว่าแล้วอะถ้าจะ
คืออะไร อ๋อ อ๋
เออ
หาคนที่ตัวเล็กกว่ามันดูแบบไม่
อ
make sense น่ะ
ก็คือโอเคนะ
อ่ะ
ชอบผู้ผู้ชายสูงใหญ่
ใช่ค่ะ
ขายาวๆอย่างนี้จะได้แมทกัน
อ่ะ
แล้วเอานี้เลยดีกว่านี่คือเรื่องของผู้ชายไปแล้วนะชอบอะไรยังไงประมาณนี้แล้วทีนี้เรื่องของผู้หญิงบ้างดีกว่าสาวๆต้องฟังไว้เลยนะ
อืม
มีการดูแลอะไรยังไงบ้างการเป็นนางงามเนี่ยมิสมอเตอร์โชว์อะไรพวกนี้นะพวกนางงามเขาต้องดูแลตัวเองไปขัดพงขัดผิวเข้าวงเข้าเวทอะไรยังไงบ้างไหม
ค่ะ ไปไปประจำก็ออกกำลังกาย
ก็คือทองหล่อไปประจำ
เฮ้ย follow ไอ จี ป่ะเนี่ย
ติดต่อปุ๊บใช่ไหม
บ้า
น้อง ถ้าเกิดมารายการพี่อยากไปกินอะไรไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไงไหมพี่หนูอยากโยกนี่อยากโยกแบบธรรมชาติโอ้น้องนี้แรงว่ะ
นี่ เอ้ยเออ
อยากโยกในธรรมชาติกูก็จัดให้เลย
เออกูคิดไปเลยคิดไปไกลเลย
กูคิดไปไกลเลยกูกลางแจ้งมันร้อนไปไหมวะ
เออ
สุดร้อน
กูก็จัดโยกให้เลยเฟอร์รารี่ครับผมม้าพยองจากคอกลุงจ้อน หนึ่งร้อยแรงย่าวิ่งไปเลยเฮียเป็นไงล่ะรู้สึกยังไงขี่ม้าเป็นไง
ก็อันนี้ก็รู้สึกสนุกดีค่ะ
ครั้งแรกเลยไหม
ครั้งแรกครั้งแรก
เจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บอะไร
เจ็บก้น
เจ็บตูดใช่ไหมบอกแล้วมันต้องจับจังหวะให้ดี
มันแบบว่ามันกระแทกอ่ะ
มันไม่เหมือนกับที่เราเคยโยกใช่ไหม ที่เราเคยโยกปกติเจ็บไหม
อืม ปากแบบเนิบๆอะไรเงี้ยเต้นเต้นเต้น
เนิบเนิบ น้องเลมีอะไรเมื่อกี้แนะนำสาวๆใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
อืม
ดูแลตัวเองยังไงบ้างอะ
อืม
อันนี้เราเอาเอาแบบจริงจังหรืออะไร
จริงจังจริงจังจริงจังพวกนางงามเขาดูแลตัวเองยังไง
ดื่มน้ำเยอะๆค่ะออกกำลังกายสำคัญมากที่สำคัญก็คือต้องอ่าเรียนรู้ตลอดเวลาค่ะพัฒนาตัวเองเสมอ
เรื่องอะไรบ้างการเป็นนางงามต้องต้องพัฒนาอะไรบ้าง
ก็บุคลิกภาพสำคัญความรู้รอบตัวเนี่ยต้องยืนหนึ่ง
อืม อ่าเวลาคำถามเวลาตอบอะไรแบบนี้ใช่ไหมสำคัญ
อ่า ถูกต้องต้องยืนหนึ่งสมาธิ บุคลิกสำคัญอะประมาณนี้ประมาณนี้สามอย่างพอ
ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วดูแลตัวเองเข้าสปงสปาดูแลผิวพรรณอะไรอย่างนี้ไหมออกกำลังกายไหม
ดู ออกกำลังกายประจำ
ออกกำลังกายทำอะไรครับโยก
ชกมวยก็ชกมวยค่ะชกมวยเลยชกมวย
โอ้โห แมนต่อยมวยด้วยเว้ย
เฮ้ย
ต่อยมวยด้วยครับผม
จริงเหรอเฮ้ยผมก็
เออ
หมัดหนักนะคะ
จริงๆผมผมไปผมไปบ่อยนะ
พี่พี่พี่ไม่ชอบเล่นมวยไทยว่ะ
พี่ชอบเล่นเลย
พี่ชอบเล่นมวยปล้ำ
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแต่
ปล้ำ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 มีอะไรให้ติดตามอีกไหมตอนนี้คือทำงานอะไรอยู่บ้าง
แต่
ตอนนี้
พวกนางงามถ้าเกิดว่าจากการประกวดเนี่ยทำอะไรบ้าง
อ่าตอนนี้กำลังเรียนต่ออยู่ค่ะก็ทำฟรีแลนซ์ถ่ายแบบนางแบบทั่วไปถ่าย เอ็มวี
อ๋อ
มีซีรีส์เล็ก
ถ่ายแบบนี้แบบขนาดไหนถ่ายได้ขนาดไหน โป๊ไหมหรือว่าชุดว่ายน้ำได้ไหม
ๆส่วนมากก็ ไม่โป๊ กลางๆชุดว่ายน้ำไม่เคยถ่ายยังไม่เคยถ่ายมีแต่ว่า
เออนี่
อย่า
ไปเที่ยวไอ้มีแต่ว่า
อย่าเดี๋ยวขึ้นรูปเดี๋ยวขโมยในไอจีมาให้ดูครับทุกคนปัดเปิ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 ดตรงนี้บานเลยนี่
มีแต่ว่า นี่ มีแต่ว่าเราไปเที่ยวแล้วถ่ายเองไงแล้วก็ลงอ่ะเออแต่ว่ายังไม่ได้เคยไปงาน
อ่า แต่ถ้าเกิดคุณจะมาจ้างฉันเนี่ยต้องมีราคาใช่ไหม
ถูกต้อง
โอเคเพราะฉะนั้นไม่ต้องจ้างครับไปในไอจีแล้วกดส่องดูง่ายจริงๆอ้าวเราก็ส่อง
โอ้ย
ตัดต่อตัดต่อ
มึงส่องไหมล่ะ
ไม่ส่องครับเอ้ยผมมีไอจีอยู่แล้วเพื่อนผม
อ๋อ อ๋ออ๋อนี่เพื่อนมึงเหรอ
เอ้า
เอาเพื่อนผม
บ้าใครเป็นเพื่อนมึง
เพื่อนมึงตอนไหนเออใครเป็นเพื่อนมึงมึงถามเขาก่อน
เฮ้ยผมหน้าเด็กนะผมหน้าเด็กดู
ใครเป็นเพื่อนมึง
อายุไล่กันเลย
ใช่เหรอมึงเท่าไหร่
ผมยี่สิบห้า
เขาอะ
ยี่สิบสอง
เพื่อนกันตรงไหนเพื่อนกันตรงไหนโอเคทุกคนครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแบบนี้แหละครับติดต่อมาคืออยากจะคุยอยากจะเข้าใกล้เข้าใกล้ชีวิตเขาอะนะอยากจะเข้าไปเสือกนิดนึงอยากจะรู้ว่าผู้หญิงที่แบบสวยๆเนี่ยเขาใช้ชีวิตยังไงบ้างนะเออไม่น่าเชื่อว่าเออสิ่งที่เราติดต่อไปเฮ้ยเขาอยากขี่ม้าอะไรเงี้ยแบบแปลกมากเลยนะปกติผู้หญิงก็ต้องแบบเฮ้ยพาไปที่นี่ได้ไหมไปทะเล
เออ
เออ
ได้ไหมขอขอไปที่นู่นที่นี่ได้ไหมอยากขี่ม้าบ้าบอ
เออมึงบ้าไปแล้ว
ก็ไม่
พากู
มึงบ้าปะเนี่ย
พากูขาแข็งไปด้วยเหี้ย
เออ
เข่าก็ไม่ค่อยจะดีอยู่แล้ว
ก็ลองดูไงอะไรใหม่ๆไง
โอเค โอเคไม่มีอะไรมากแค่นี้แหละครับทุกคนสำหรับวันนี้ก็ใครชอบอะไรแบบนี้อยากจะให้เราแบบไปเสือกพาใครมาคุยอะไรแบบนี้อีกนะ
อ่ะ
คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยแต่ที่สำคัญต้องช่วยกดไลค์กดแชร์กด
เออ
Subscribe ผมก่อนนะแล้วก็เข้าไป
อืม
follow ไอ จี น้องเขาด้วย ไอจี
เออ
อะไรนะ
เรพัทราพรค่ะเดี๋ยวขึ้นให้
เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ดีกว่า
อ่าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้
R A Y P A T T R A
อืม
อ่า
P O R N
เออลืมไปแล้ว
ไอแมน สุดท้ายมึงจะฝากอะไรมั่ง
ผมก็อยากจะฝากไว้นะครับ อะไรดีวะ
ผู้หญิงคนไหน
เออ
อืม
ถ้าเกิดยังโสดอยู่
อืม
หาที่ไปไม่ได้
อ่า
หาที่ลงไม่ได้
แล้วไม่อยากได้ผู้ชายที่แบบดีมากมาย
อ่า
เทาๆอ่ะอ่ะ
เออเป็นคนเทาๆอ่ะหน้าเทาๆอ่ะ
เลวบ้างเลวบ้างดีบ้างเข้าวัดบ้าง
อ่า อ่า
ตกนรกบ้างอะไรอย่างเงี้ยติดต่อแมนมา
อ่า อืม ใช่เพราะผมโทร
เงินทองไม่พอใช้บ้างขัดสนบ้างอะไรเงี้ย
โทรหาพี่ปอน
ชีวิตมันจะมีความเสี่ยงไงมันจะสนุกสนานถ้าคุณราบรื่นตลอดเวลามันสนุกไหม
อ่า อ่า ไม่สนุกไม่สนุกเออ
อืมไม่สนุก
คุณนอนห้องแอร์สบายๆมันไม่สนุกนะ
เออใช่
อ่า
จริงๆถ้าคุณได้ออก
ต้องดิ้นรนต้องดิ้นรน
ต้องดิ้นรนตอนนี้ดิ้นพรวดพลาดเลย
ปรั่นปรั่นปรั่น
<laughs> โอเคครับทุกคนแค่นี้แหละครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าว่าเราสองคนจะไปเสือกที่ไหนนะครับผม bye bye ลาไปก่อน bye ไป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 
เชือก
เชือก กระทุ้ง
กระทุ้งกระทุ้ง
กระทุ้งไม่ต้องกระตุกเชือกกระทุ้งเลย
กระทุ้งอ่าอ่า
อ่าไป
อย่ากระตุกเชือก
ดึงไปขวานิดนึง
ขวาไปแล้ว
ดึงขวาอ่าดึงขวาไปดึงไปดึงไป
ขวา โอเค เอาใหม่นะ ไป
กระทุ้งเลยหย่อนเชือก
คนชอบเสือก